เอารถเล็กสายซิ่งมาให้ดูกันบ้างค่ะ กับ Suzuki Swift หนึ่งจุดสอง จี แอล ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียงเดือนละ หกพัน บาทค่ะ โฉมนี้เป็นโฉมปัจจุบันค่ะ กระจังหน้าสวยๆ ใหม่ๆ แบบนี้เลยนะคะ ไฟหน้าดวงใหญ่มาพร้อมไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี ค่ะ และคันนี้นะคะ เราจัดทรงลงล้อเบิกใหม่มาให้แล้วค่ะ ภายในนะคะไม่มีร่องรอยการใช้งานหนักเลยค่ะ และคันนี้นะคะเรายังติดหน้าจอ Android ขนาด สิบ นิ้วนะคะ ดูหนังฟังเพลงและยังมีกล้องถอยมาให้อีกด้วยค่ะ คันนี้นะคะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ มีปุ่มปรับเพิ่มลดเสียงให้ด้วยนะคะ ถึงจะเป็นรถคันเล็กนะคะ ด้านหลังก็นั่งได้สบายมากๆเลยค่ะ ไฟท้ายดีไซน์ใหม่มาเป็นแบบตัว C ใส่สเกิร์ตท่อคู่ด้านหลังเพิ่มความสปอร์ต ใครที่กำลังมองหา Suzuki Swift ไว้ใช้งานนะคะ ที่เรามีให้เลือกมากมายเลยค่ะ ลูกค้าอย่าลืมเข้ามาทดลองขับก่อนตัดสินใจนะคะ พร้อมรับดอกเบี้ยพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีค่ะ แล้วพบกันนะคะที่โชว์รูมทัตตี้ค่ะ